รถกระบะที่ใครๆเห็นแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าหล่อบาดใจเวลาขับบนถนนนะ ยังไงก็ต้องมีคนมองค่ะ แล้วก็คันนี้นะเป็นรุ่น Stromtrak ค่ะ Stromtrak มีด้วยกัน สอง รุ่นย่อยนะคะ ก็คือแบ่งเป็นขับ สอง และขับ สี่ นะคะ ซึ่งวันนี้เบลจะเอารถรุ่นขับ สอง มารีวิวให้พี่ๆดูค่ะ คันนี้มีการตกแต่งให้กับตัวรถนะคะ เดิมๆเนี่ยขับ สอง ขับ สี่ ภายนอกแยกกันไม่ออกนะ เพราะว่าในส่วนของตัวไฟหน้าของรุ่นรถนะคะ เขาก็ได้เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี มาอยู่แล้วนะคะ ตัวไฟหน้า Matrix เนี่ยปกติเราจะเห็นแต่ในรถที่เป็นรุ่นท็อปๆนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของตัวรถเนี่ยระบบความปลอดภัยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ Blind Spot ขับ สอง ก็มีให้ครบหมดแล้วค่ะสำหรับการตกแต่งเนี่ยเราสามารถเลือกแต่งได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ สามารถออกแบบแต่งออกมาได้หล่อเหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะของพี่ๆเลยนะ อย่างคันนี้นะคะก็มีการตกแต่งโดยการเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าของ Rendon ค่ะ ตัวกระจังหน้าอันนี้เนี่ยปกติเราจะเห็นเอกลักษณ์ก็คือจะมีตัวแถบสติกเกอร์นะคะสองสี สีแดงสีน้ำเงินค่ะ อันนี้พิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็มีการทำสีตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ด้วยตัวหนังสือสีแดงค่ะ พร้อมกับด้านบนค่ะ ด้านบนคันนี้เนี่ยเราใส่สกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงสูงค่ะ มีการเล่นคลิปของสกู๊ปนะคะ ให้ match กับตัวกระจังด้านหน้าค่ะ ด้านล่างเนี่ยเรามีการใส่ชุดแต่งนะคะ ซึ่งคันนี้เราใส่เป็นชุดแต่ง Victor สำหรับ Ranger นะคะ ก็จะเป็นชิ้นสเกิร์ตที่ติดกับกันชนหน้ากันชนเดิมของตัวรถนะคะ ติดเติมเข้าไปให้ดูมีมิติมากขึ้น ในส่วนของตัวชุดแต่ง Victor เนี่ยเขาก็มีมาพร้อมคิ้วซุ้มล้อค่ะ ซึ่งคิ้วซุ้มล้อใน Ranger เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มีขนาดใหญ่นะคะ ประมาณ หก นิ้วนะ ดีไซน์ออกเป็นแบบเหลี่ยมค่ะ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่มากขึ้นค่ะ ล้อยางนะคะ เดิมๆเนี่ยตัว Stromtrak ก็ได้เป็นล้อ ยี่สิบ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าหน้ายางมันจะไม่ได้ใหญ่แบบนี้ ไม่ได้ทำให้ตัวรถดูแน่นนะคะ อย่างคันนี้เขาก็เลยเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นสเปคยางอยู่ที่ สองแปดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ขยายหน้ายางกว้างกว่าเดิมนะคะ เล่นในเรื่องของตัวดอกยางใช้ในการลุยออฟโรดได้ด้วย คันนี้เราเลือกใช้เป็นยาง อาร์ ที ค่ะ ตัวรถมีการยกความสูงขึ้นนะคะ สอง นิ้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนกปรับองศาได้นะคะ คันนี้เราเลือกใช้เป็นแบรนด์ของ Profender ค่ะ ในเรื่องของการยกตัวรถนะคะ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนปีกนก เพราะว่าการปรับองศาของรถนะคะ ถ้ารถไม่ยกเนี่ยองศาของตัว camber เขาจะอยู่ในระนาบปกติ แต่เมื่อเรามีการยกขึ้นเนี่ยมันทำให้ตัว camber มีการเหมือนมันเปลี่ยนองศาค่ะ เราเลยต้องใช้ตัวปีกนกเพื่อปรับให้มันอยู่ในระนาบปกตินั่นเองนะคะ ลดปัญหาการกินหน้ายางไม่เท่ากันด้วย ด้านข้างตัวรถคันนี้ก็ไม่ได้ติดสติกเกอร์อะไรเพิ่มเติมนะ ก็เน้น clean ๆแบบเดิมของตัวรถนะคะ เปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวบันไดข้างค่ะ เลือกใช้เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะคะ ติดแล้วได้ในเรื่องของความแข็งแรงนะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยสำหรับด้านข้างตัวรถด้วยค่ะ ด้านบนราวหลังคาของตัว Stromtrak เขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ เป็นราวหลังคาที่สามารถปรับระดับได้ ก็คือสามารถปรับแนวขวางได้ เพื่อเพิ่มการขนของในแนวยาวได้ด้วยค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ คันนี้เรามีการติด roll bar ค่ะ roll bar ของ Hamer Night Fury นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ก็ ติดออกมาเนี่ยมันจะสุดถึงปลายขอบกระบะเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าพี่ๆอยากได้รุ่นอื่นเนี่ยเบลก็มีให้เลือกด้วยนะคะ หลายลายเลย ด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายของรุ่น Stromtrak จะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ในตัวของก้อนไฟท้ายเนี่ยเขาจะมีตัวซ่อนเซ็นเซอร์อยู่นะคะ ก็ซ่อนในเรื่องของตัว blind spot ด้านหลังนะคะ แล้วก็ระบบเตือนการชนด้วย ฝาท้ายนะคะ เรามีการเพิ่มตัว bumper เข้าไปนะคะ เป็นตัว FORD เราสามารถเลือกสีได้ค่ะ อย่างคันนี้ก็เป็นโทนดำแดงนะ เราก็เลยทำตัวหนังสือ FORD เป็นดำขอบแดง แล้วก็ตัวหนังสือ Acrylic Ranger สีแดงค่ะ กันชนท้ายค่ะ เป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่ลูกค้าเลือกจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเพิ่มความปลอดภัยนะ ตัวนี้เราก็ใช้เป็นกันชนท้ายของ HAMER Nova Series ค่ะสำหรับรุ่น Stromtrak นะคะ เขาก็มีออปชันนะคะที่ครบมากๆเลย แล้วก็บอกเลยว่าโปรโมชั่นตอนนี้ก็คุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ อยากออกรถ Stromtrak นะคะ โปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือจะเป็นโปรที่ฟรีแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักหาเบล ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า ค่ะ